ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย อันนั้นก็ของหลาน
มันก็หวงของแต่ว่า ฮะ
เอามาเลย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ปุละ ได้อยุนาคอกปุละ เอ้ยสวัสดีค่ะ พายมิ่งมงคล Channel ค่ะ
เสียดายเลยเมื่อกี้
ไปเติมพลังละ กินนม ชาร์จแบตก่อนครับ
เร็ววิ่ง มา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  มา
มาจังไดคนสิกินนมอยู่เนาะกินนมก่อน ชาร์จแบตชาร์จแบต เติมพลังงานก่อนครับ
พ่อนาคอกอยู่ ได้นาคอกอยู่
บ่ทันการเลย ถ้ากินนมเสียมิ่งโอ้ยถ่วงบ่ได้เลยว่ะ
มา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  มึงนมต้องหุ่นมันหา
ถ้าว่านเป็นคนน่ะถ้านมคัดแห้งๆเนี่ย นมห้าวแห้งๆนี่ดูดคางนึงนี่คางนึงสิไหลออกเลยเด้พุ่งออกเลย
แม่นบ่
บ่เขาไว้ฟังบ่เคยมีประสบการณ์ดอก
มา อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
<laughs>
มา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 
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มา เร็วมามามา มา นี่เห็นบ้างนี่ ท้องยางนี่ มืด มันมืดทางนอกอะถูกต้องแล้ว มากิน อย่างนี้
เอาโซฟามาให้อาลานั่งตีนี่ เออเห็นบ่ผุ่นโอ้โอ้ ลาสินั่งโซฟาครับ โซฟายางรถ <laughs> เอา ตอนนี้กำลังมีปัญหากับยางรถล้อรถอยู่เอ้า
เห็นน้ำนี่เด้อ เห็นน้ำนี่ เล่นด้วยนะ
<laughs> เอาเล่นน้ำกันเบิ่งเอา <laughs> มิ่งมิ่ง มิ่งนั่งเหมือนพ่อที่มิ่งไง
นั่งอย่างนี้ลงนั่งอย่างนี้สิ
นั่งเบิ้งนั่งเบิ้ง
เออเฮ้ย
อุ้ยเป็นตาตีดากดีแท้ๆว่ะเฮ้ยเป็นตาตีแท้
หูบ่ ฮึบ หนึ่งสอง ฮึบ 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 นี่ นี่ บอกตีตูดนะบอกตีตูดตีนะ
ปุ่นน่ะ
เนี่ยนะ
เอาซะบ่พ่ออ้วนนี่เอาซะบ่
ไอ้นะไอ้นะ
พุ่นน่ะ อย่ามากวนหลาเด้อ
ตกใจเบิร์ด
มิ่งสายพังเข้ามาปวดในบ้านแล้วครับ ทางใดแล้วไปทางใดแล้ว คุณยายได้ยังไม่ลากินนะครับ มีแนวกินปะครับนี่เอา อุ้ย สะสายเลยมาที่นี่กะละมัง
เออ
แตกปูเลย
บ่
ดังแตกอยู่
บ่แต่ก็มันสีแดงแดงแล้วบ้างดิ
อุ้ย
บักนาว
<laughs> บักนาว
นาว
เอากินเลยกินโลดขันบ่ยันว่ามันสมอ่ะกินโลด
เอาโลดเอาคักๆบ้าง
คุณนะคุณนะคุณตา เอา
เอาที่สบายใจเลยครับ เอาเลยมิ่ง มันตาสิมันนอนสบายจังสิบ่ได้เด้นี่
มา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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิมันนอนสบายกว่าลาบ่ได้เด้นี่ ลาก็อยากนอนคือกัน
นี่ อย่าไปอายอย่าไปอาย
ระวังแต่ปลั๊กไฟ
เฮ้ย ปลา ดีไร เพื่อนเบิร์ด
ฉายามิ่งอะไรทุกคนก็คงจะรู้ดี น่าจะรู้ดีครับ
ช้างพังช้างพัง มาไป หลามาไป รู้เอาถือไปที่ผม ไม่กวดอุยาไปเลยไม่กวดพังอีก
อาลาบ่ได้เล่นพ่ออาลาสิไปกวาด
บันได ไป
คอกแม่เบิ้ง กวาดคอกอาลาเบิ้งหูซึกว่ามันสีบ่สะอาดแล้ว
มา ไปก่อน
เออเอาจุงไปเบิ้งบัดนี้
มา ครับพี่ มา
เดี๋ยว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 ค่อยลบก่อน
มามามา มา มา
เอา
ไปไหนนี่
ไปเที่ยวบ่
มาหวี
ผูกข้อเราไปเที่ยวบ่
มามาเที่ยวมา
อาลาไปเที่ยวมาแม่นบ่นี่เห็นเสือก ผูกไว้อยู่นี่นี่แสดงว่ามื้อเช้าไปเที่ยวมาแม่นบ่ ขั้นดากอยู่พ่อ เกาดากจะเข้าก่อน
เอา โทษเลย ฮึบ ฮึบ ติดขาแล้วติดขาแล้วติดขาแล้ว ปล่อยเลยปล่อยอุ้ย
โอ้ หลายแล้วล่ะ นี่
เดียวจะมองเดียว
11 โมง 36
โอ้ย เริ่มตกมันแล้วสร้างน้อยเจ้าเริ่มตกมันแล้วพุ่นพุ่นน่ะโอ้เออ อ่ะนั่งนั่งเอามานั่งมานั่ง
อุ้ย ของพ่อนี่นี่คุณของเจ้าคุณ
คนละอันไปเอา
เอาไปก็ได้ ว่าไงล่ะ เอา
อันนั้นก็ของลาก
เนี่ย มันก็หวงของแต่ว่า ฮะ
เอามาเลย เอามาขึ้นเดี๋ยวนี้
ตดตดนี่
ป้าเสียงตดแม่อู้
นี่รถ เอา ไป
คนละอันคนละอันของไผของมันวะ
เว้ย มันก็หวงแต่ว่า ผมเจ้าสองอันนี้นะ
ช้างน้อยขี้หวงโอ้
นี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ คนละอันวะ เล่นใส่เลย เอา
นี่ นี่นี่นี่
เอินไปเบิ้งเอินไปเบิ้ง
นี่นี่มา เร็ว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  เร็วนี่นี่ เร็ว
น้ำตัว
ของคุณอยู่นู่น ของคุณอยู่นู่น คุณของเจ้าคุณ
มาหยัด ยางรถกันอีกแล้วเอ้า คนละอันมาคนละล้อว่ะ ไปเอาพุ่นแม่มิ่ง
คุณแม่ของหลายพุ่นแม่
เอานั่งน้ำกันโลดสนะเอา นั่งน้ำกันเลย คุณแม่ก็ยืนดูลูกอยู่นั่น
ตัวเท่ากันไหม
มิ่งมิ่ง เขามาหาแม่นี่ลูกประสัน ลูกชายก็เซยตุย
นี่ เห็นเท่าลิงก็อยากเรียนบอกโอ้ย โอ้ย
อ่ะนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเอา
นี่
นั่งเลยนั่งเลยเออ
สุดยอดเลยว่ะ
แม่ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไอ้ เขา
กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งค่ะ
เอา
<laughs> เมื่อยบ่เจ้า
อย่า อย่า
สำหรับคลิปนี้ ลาด้วยภาพน่ารักน่ารักของน้องมิ่งนะคะ
อย่านะ อย่านะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่านะ
สวัสดีค่ะ